ออกอาละวาด ตาก่อนผู้ใหญ่บ้านที่เป็นหมอผีประจำหมู่บ้าน ยืนอยู่หน้ากองไฟในลานบ้าน ที่ถูกจัดไว้สำหรับพิธีขับไล่ภูตผี รอบตัวเขามีชาวบ้านชายฉกรรจ์ที่พร้อมใจกันออกมาช่วยปกป้องหมู่บ้าน พวกเขาพกเครื่องรางและคบไฟไว้ในมือ ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแต่ก็แฝงด้วยความมุ่งมั่น ตาก้อนกำลังสวดคาถา เสียงทุ้มต่ำของเขาสะท้อนก้องในความมืด เสริมพลังให้แก่เครื่องรางที่แขวนอยู่รอบลานพิธี ก่อนเป็นชายร่างสูงใหญ่ที่มีดวงตาเข้มแข็งและดุดัน แม้ใบหน้าจะเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งวัย แต่พลังของเขาคงหนักแน่น ความเป็นหมอผีสืบทอดจากบรรพบุรุษทำให้เขารู้จักพิธีกรรมและคาถาอาคมมากมาย แต่คืนนี้จะเป็นบททดสอบครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตเขา พิธีกรรมที่เขากำลังจะทำเป็นพิธีอันตราย ต้องใช้พลังชีวิตและจิต